ก็จะมีสองห้องนะ โอ้ตายแล้ว
นิ่มมากโคตรนิ่มเลยอ่ะ นิ่มจริง
ทุกคนต้องดูนะ คลิปนี้ต้องดู
แปดบวกครับพี่
สิบแปดนี่ไปดูสระน้ำไปดูสระน้ำนี่โอ้ อันเนี้ยล่ะ เดี๋ยวเย็นเนี้ยเราต้องนั่งตรงนี้นะ แล้วก็แบบถ่ายรูปกับสระว่ายน้ำแล้วก็วิวทะเล เฮ้ย คือดีอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ที่ท่าเทียบเรืออ่าวธรรมชาตินะ เกาะช้างนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอขึ้นเรือนะ เรือเฟอร์รี่มาแล้ว แนะนำตัวหน่อยสิชื่ออะไรคะ
ฮัลโหลบงชู
ชื่อ ชื่ออะไร
แชมปี้ รูบี้แชมปี้รูบี้
อะไรนะ ขออีกที
แชมปี้แชมปี้รูบี้
สมาโอ้ยขาดเลยสมามีอีกปะสมาชิกใหม่นะคะ
เอาหลุดเลย
นี่วันนี้นี่ อันนี้ชื่ออะไรชื่ออะไร
วันนี้มาลูก
ชื่ออะไรคะเนี่ยคนนี้ชื่ออะไร ไปไหนอะเรากำลังจะไปเล่นน้ำใช่ไหม ไปเร็วเร็วเรือมาแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้วนะ ไปดูหันไปดูดิต่อคิวกันเพียบวันนี้ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ไปเราไปรอที่รถกันดีกว่าปะไปไปไปนี่ก็จะรอขึ้นเรือกันเพียบเลยนะ เร็วเร็วเรือมาแล้วเรือมาแล้ว รถเราอยู่เลนไหนเนี่ยจำรถตัวเองไม่ได้แล้ว ถือว่าวันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะเร็วเร็วเร็วเราถึงรถเราแล้วป่ะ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 ขึ้นรถเร็ว พร้อมออกเดินทางข้ามฝั่ง ไป ตอนนี้นะเราก็รอข้ามฟากไปที่เกาะช้างนะ ดูวิวดิ วันนี้ลมแรงมากเลยอ่ะ วันนี้อากาศดีลมหนาวมา สวยไหมทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ท้ายเรือครั้งที่แล้วเราก็อยู่ท้ายเรือ ครั้งนี้ก็ยังท้ายเรืออยู่ โอ้ยแดดเริ่มมาแล้ว <laughs> น้ำใสไหม
นี่ อันนี้เป็นเรือเฟอร์รี่นะครับ
ใช่
นี่เราจะให้ดูกันภายในก่อน
น่าแล้วมันจะมีชั้นสองด้วยนะ ชั้นสองขึ้นไปก็ชมวิวก็สวยอยู่นะ แต่เราก็ขี้เกียจขึ้นแล้วแหละ ขอยืนถ่ายรูปสวยๆก่อนได้ไหม แดดกำลังมา โอ้ยหัวเหอะไปหมดแล้วเนี่ยอ๋อ หัวฟูหัวฟ่องไปหมดแล้ว วันนี้เจ้าหน้าที่บนเรือบอกว่าคลื่นลมแรงมาก ถ้าเราไม่หาที่เกาะนี่นะ ล้มแน่นอน สวยไหม สวยมากเลยทุกคน ใช้เวลาข้ามเกาะไปก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ ยี่สิบ นาทีก็ไม่นานหรอก ถ้าอยู่บนนี้ ที่เรามาอยู่ตรงนู้น บนนี้ก็รับน้ำหนักรถประมาณกี่คันนะ สามสิบ คันได้ไหม เนาะ
สามสิบสี่ครับ
ประมาณ สามสิบ กว่าคันน่ะ ก็โอเคนะ ไม่บรรทุกมากเราจะได้ไม่เป็นอันตราย ไม่น่าเชื่อนะว่าข้ามไปแค่นี้จะใช้เวลา ยี่สิบ นาทีเลย
ไปเรื่อยๆขึ้นลมแรงวันนี้
อืม แต่วันนี้ลมแรงมากเลย ถ้าใครมีโอกาสได้มาก็มาเที่ยวนะที่นี่นะ บรรยากาศดี แล้วก็เหมือนอยู่บนเกาะส่วนตัวเลยอะ เราพักที่นี่สองวันหนึ่งคืนนะ เดี๋ยวดูกิจกรรมต่อไปเราจะไปที่ไหนกันบ้างเนาะ คอยติดตามแล้วกัน ทุกคน วันนี้เราจะพามาเยี่ยมเยียนเกาะช้างนะ วันนี้เราพักที่นี่นะ คืนนี้ วิวดีไหมล่ะ ไอ้ ดูสิ มีเด็กน้อยเล่นอยู่เนี่ย มีปลาไหม เจอปลาเปล่า นี่ ดูสิ เห็นไหม วิวดี ตรงนั้นเป็นปะภาคาร นะไกลนิดนึง อ้อมไป อ้อมเขา วันนี้เราจะมารีวิวที่พักนะ สองวันหนึ่งคืน บนเกาะช้างนะคะ ที่นี่ชื่อว่าทิปคอตเทจนะคะ อยู่ตรงท้ายเกาะของเกาะช้างเลยนะคะ ถ้าเกิดเอ่อมาจากตรงท่าเรือก็จะมาที่นี้นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ดูสิ ดูความสวยงามของมันคุ้มค่านะ ที่ได้มาพักที่นี่ เราพักในราคาอยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหม ให้ทาย
หลักร้อยหลักร้อย
ถูกต้อง ราคาหลักร้อยนะ แต่วิวหลักล้านนะ เราพักอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า บาท เราพาไปรีวิวที่พักนะ ราคาถูกของเราไป ตามมา สวยไหมสวยไหมสวยไหม ที่พักราคาถูกแล้วก็วิวหลักล้านขนาดนี้นะ อยากให้ทุกคนมาพักนะ เขามีที่นี่เขาเหมือนจะเป็นเหมือนหาดส่วนตัวของเราเลยนะไปะเราจะพาไปดู วันนี้เราจองไปห้าห้องนะ
เราไปรีวิว
รีวิวห้องกัน ข้างหน้าห้องนะ แต่ละห้องเขาก็จะมีเปลให้เราได้นอนนะ ชมวิวกับทะเลนะ อันนั้นสมาชิกของเรานะคะ ปรบมือหน่อยค่ะ <laughs> ทางก็จะขึ้นเขานิดนึงนะทุกคน นี่
ที่นี่มีผัว
ไม่มีจ้ะ
น่าจะมีนะ
ไม่มีหนึ่งค่ะ
ไม่มีหนึ่ง
อ่า มา
อ่ะรีวิวห้องก่อนรีวิวห้องก่อน
รีวิวห้อง
ใช่ไป่ะน้องแชมป์ อันนี้เราอยู่ ห้องเบอร์เก้านะคะ
number nine number nine ไหนแล้วเอาสีให้น้อง
แตนแตนแต
ไม่เอาแล้วกัน
นโอ้โหเละเทะ
อ่าเข้าไป
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยสบาย
ว้าววังนะคะว้าววังอลังการ
โอ้โหสบายจังเลยอ่ะอือ
ตอนนี้นะ เตียงเตียงเดี่ยวนะคะ ใจเย็นลูกใจเย็น
แปดบวก
แปดบทนะคะ
เปิดแอร์แล้วเปิดหน้าต่างไปอะไรที่ชิลมาก
ด้านในนะก็จะ
พี่มาเร็ว
ก็จะมีสองห้องนะ โอ้ตายแล้ว
นิ่มมากโอ้โหโคตรนิ่มเลย นิ่มจริงนิ่มมาก
ทุกคนต้องดูนะ คลิปนี้ต้องดู
แปดบวกนะพี่
สิบแปด จ้าเขามาประเดิมก่อน อันนี้ก็จะเป็นห้อง
ทุกคนนี้แฟนเรา
อีกห้องนะ ตู้เย็น
ตู้เย็นมีตู้เย็น
ตู้เย็นนะคะ
ยี่ห้ออะไรบอกเข้าไป
ไม่บอก
เราไม่โฆษณา
เราโฆษณาเขาก่อน
ปิดปิดโลโก้ออก
ใช่อ่ะต่อไปห้องน้ำนะจ๊ะ
ห้องน้ำใช้ได้อยู่ห้องน้ำห้องน้ำก็โอเคอยู่
ห้องน้ำตาอะไรบอกเข้าไป
ห้องน้ำ
ที่สอนอะไรเนี่ย
ห้องน้ำพามารีวิวห้องน้ำปะ
ใครดูของคนถ่ายกัน
ไม่ ช่างเถอะ
มีใต้เตียงลูกถึงอยากเข้าไป ที่แรกที่เราไปคือมี
มีอยู่บนเตียง มีอยู่บนเตียง
พาพาแปดบวกตลอดอะ
แฟนบอกตลอด
ไปเดี๋ยวเราไปดูมันมี snorkeling ให้ฟรีด้วยนะสำหรับคนที่มาพักที่นี่นะ ถ้าใครอยากจะดำน้ำนะคะ ไปดูโซนดำน้ำกัน
ใช่
ไปไหมน้องแชมป์
แต่พอเวลาแต่พอเวลาคุณมามันไม่ฟรีคุณเจอเรา
ฟรี <laughs> ไปเร็วไป ตอนนี้จะเป็นโซนที่เรา จะปิ้งย่างกันนะ ในค่ำคืนนี้ พาเดินแบบ สี่กับหกนะ อุ้ย <laughs> ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่เขาดำน้ำกันนะ วิวตรงนั้นก็สวยด้วย ถ่ายรูปได้นะคะทุกคน เป็น viewpoint ของเขานะ ดู viewpoint ของเราสิ สวยมากเลย ตรงนี้นะ เขาบอกว่าเป็นจุดดำน้ำที่ดีเลยแหละ เป็นจุดดำน้ำตื้นแล้วก็เห็นปลา เยอะมาก ถ้าดำน้ำมาช่วงนี้ได้เลยประมาณบ่ายๆ ได้ เขาเป็นบาร์ตรงนี้เป็นบาร์ แล้วก็ตอนนี้จะมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ Reception อยู่ตรงนี้นะ นี่ สวยไหม ว้าว มีเบาะโซฟาให้เรานั่งด้วย วิวดีมากเลยอ่ะ นี่ไปดูสระน้ำไปดูสระน้ำ นี่โอ้ย อันนี้ เดี๋ยวเย็นเนี้ยเราต้อง นั่งตรงนี้นะแล้วก็แบบถ่ายรูปกับสระว่ายน้ำแล้วก็วิวทะเล เฮ้ยคือดี เลยอ่ะ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าถ้าเกิดตอนเย็นกว่านี้น้ำมันจะลดลงแล้วเราก็ไปเดินที่ริมหาดได้ อันนี้ถ้าใครที่มาพักที่นี่นะก็จะมี snorkeling ให้ ยืมฟรีนะคะไม่เสียตังค์ เดินลงทางนู้นนะ โอ้ยใสมากอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวเราก็จะลงไปดำน้ำเหมือนกันจะไปดูว่าในน้ำมันมีปลาจริงหรือเปล่า ไป กลับไปกัน หักไหมไม่หัก <laughs> วิวถ่ายรูปเยอะมาก ปะ แดดดีจัง ตอนกลางคืนก็จะมีบาร์นะ โอ้ มันจะมีเช่ารถ เช่ารถด้วยแล้วก็เช่าห้อง ที่นี่เขาก็จะมีพาไปดำน้ำด้วยนะแต่อันนี้มันเป็น private เรือ private อะมันเป็นเรือ private ที่พาไปดำน้ำลึกนะแต่เราก็จะไปดำน้ำดูปะการังก็ได้คนละ หนึ่งพัน บาท ดูสิเนี่ยทางลง ทางลงเห็นไหมทางลงไปดำน้ำไปดูกันไหม ไป อุ้ย น้ำใสมากอ่ะ ถ่ายรูปได้เยอะนะ พูดถึงแล้ว แต่คิดว่าน้ำไม่น่าจะลึกนะนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าจุดเอ่อ viewpoint นะ ไป เรากลับไปที่พักของเรา
กิจกรรมประจำวัน
ใช่ปล่อยดิ น้ำใสไหมทุกคน
พายมาตรงนี้ตัวเอง เดี๋ยวโดนแม่
มาเล่นกัน
บรรยากาศโดยรอบนะครับทุกคนนะครับณ เกาะช้างนะครับ จังหวัดตราดนี่คือบริเวณหน้าที่พักนะครับ รีวิวความสวยงามของท้องทะเลและขุนเขา